หนึ่งสองสามเอา
สวัสดีครับมื้อนี้ผมกสิมา
สวัสดีครับวันนี้ผมกาสิมา
เลี้ยงงัวบ่
เบิ่งงัวครับ
เบิ่งงัวบ่มาเลี้ยงงัวบ่ครับ
ครับ
ครับแล้วก็
ครับพาไปเบิ่งงัวน้อยนำ
ครับ
ไปเฮปปี้เป็นบ่ไฟ แฮปปี้เป็นว่าพูดนี่นะ
บ่
คิดกันน่ะ
เฮ็ดบ่เป็นดอกเฮ็ดเป็นจังไดอย่าไปดึงเด้อเฟี้ยงบาดมือเด้
ตายเฮ็ดเป็น
แล่นไปไปเด็กน้อย
ผมเรียกว่าได้ครับว่าผมแข่งจักรยานครับ
ว่า
ผมไม่ตายแล้วครับ
ผมยังเมื่อยอยู่
เลี้ยงบาท
มื้ออื่นไปโรงเรียนนี่เขาให้เรียนเบิดมื้อบ่บ่
มันเหนื่อย
เขาประถมนิเทศก่อนแม่นบ่บัดนี้ก็ปล่อยนักเรียนกลับคือเก่าซะเบิ่งโลด
เออไปกลับแล้วมาถ่ายคลิปคือเก่า
ถ่ายอีหยัง
เจ้าโซ่เฉียวจังหูจักตาย
มื้ออื่นก็สิมาเลี้ยงงัวคือเก่า
ตายจะราชาแห่งเดี่ยงหัว
บ่
เดี๋ยวราชาแห่ง
จักหน่อยราชางัวสิซ่อนเจ้าล่ะถ้าเบิ่งโลด
ราชาหัว
ตอนนี้เร็วเด้อมันหวงลูก
เรื่องตามมีไพ่คิวไป 100 เมตรได้เลยไฟ
ตัวที่ไหนครับตัวที่ไหนลุง
ฮะ
ไฟห้ามกินกับมาม่า
ตัวที่ไหน
สีทอง
ของสีทองแดงๆทอง
สีขาวนี่สีขาวนี่แม่ขาวแม่บางงี้
แม่เฒ่า
นั่นเด็กเห็นล่ะนั่นเด็กตัวน้อยๆตัวสีแดงๆ
ทองทอง
ออกลูกเป็นสีทองมาสีแม่ตัวนั้น มาสีแม่ตัวนั้น
มันบ่แม่นตัวนั้น
มันนอนอยู่ตัวนั้นมันแนมเห็นไก่ไปหนึ่งก็ลูกตัวนี้เลยตัวนั้น
อันนั้นมันลูกตัวใหญ่ตัวน่ะ3 เดือนล่ะ แต่ว่าแต่เสียเกิดก่อนตัวนี้ของแต่6 เดือน เดือนนี้เป็นเดือนที่6มืออื่นว่าแต่ก็ครบ6 เดือน ขาพลิกเลยอีกแล้ว
มันเป็นร่องมันเป็นร่องอย่าไปย่างร่องขา
โอ้
หาไม่ดีแทง
ขาแพงเลยนั่น
ฮะ
ขาบ่ถือเขาเอิ้นขาแพง
คอยบอกได้ได้คอยเอาจริง
เขาเอิ้นขาแพง
ได้บ่เอาจริงเด้อเต็มใหญ่ ขาได้เป็นตะเกียวขึ้นคือดอกว่าจากใต้ได้นิดนึงจากแยกสีกว่า
เอิ้นขาเป็นตะคริว
ขาได้เป็นตะเกียวซื่อ มาสั่งตะเกียงอ่ะโททุกคนเลยอ่ะ
ฟันบ่ใจครับ
ไปขาจ่าซื่อ ไปเถียงฝรั่งที่ได้แข่งกับไทย
บ่
ไปชนะไทยบวกเลย
นั่นเด็กนั่นตัวที่นั่นโง่บ่
พี่แม่ตัวน้ำแม่มันไหมเห็นบ่
นั่นแม่ตัวข้างกว้างแม่
โอ้นั่นเด็ก
มันยืนอุ่นดูนั่นนี่
โอ้โหเนี่ย
ไปแนมเบิ่งแม่ไปแนมเบิ่งตัวนี้ท้องไก่มันก็บ่แม่นแล้วตัวนี้ปาน
มันคือเลียนดากวะ
เอ้าก็เลี
ครับบอกครับ
ยให้ลูกธรรมดาแต่เนาะ
แล้วหาลูกขี่มาใจปากเลยเดี๋ยวไป แม่บาปหนาเลย ลูกบาปหนาเลยลุง นั่นล่ะ ขี่ปวดใจปากแม่
ไม่หลอกจะโดนเสียตัวตัวน้อยๆตัวที่นอนอยู่
นอนอยู่ ได้2 เดือนแล้ว
นี่ สะ2 เดือนกว่าแล้วล่ะ บ่น่ะพ่อสามหรอก
วันพ่อ
ว่าไป3 เดือนโตซ้ำบ้าน
ตัวน้อย
5 เดือนถ้านั่นโตใหญ่ครับโตใหญ่ก็โตนี่
รอแห้งมันสิเอาเลยมันสิ เขาสิด ตึบเด้
ไข่ปลาละหักคือยังลุงหยุดได้เลยไผ่ ลุงหยุดถึงกล้วยต่ำไข่ปลาลาหักเลย
งัวมันกล้วย
นั่นแหละงัวกับกล้วยก็คล้ายๆกันนั่นแหละ
ใช่จังไดบ่คือกัน
มันมีเขาคือกันเนี่ย
เออแม่นอยู่
ไข่ไปประเทศนี่นี่เขาคือกัน
ขายอยู่
แล้วอย่างบายตัวนั้นเราบายดากมันไปเขาปั๊บไปข้างนอกเลย
อยู่นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวผู้ลุงไปเอางัวปล่อยงัวนั่นก่อน
ชิบหาย
ยืนอยู่นี่ยืนอยู่หม่องนี่หม่องโฮมพี่มันบ่มาดอก
มันจะแล่นหอด
เออ
ตำกล่องไปยังอีก
มันบ่มาดอกมันบ่แม่นแนวสิดุปานนั้น
ตอนนั้นจะแล่นมันอยู่เข้าอีกหนังปาก
มาปล่อยงัวกันครับปล่อยงัวเดี๋ยวงัวเมียบ้าน
ไป
เอางัวกลับบ้าน
มาจูกัน นักมวยจุกไป นักมวยโต
ถ่ายย่านละถ่ายย่านละ
นักมวยในทีก็อันปากเนี่ย
เพิ่นจูดเฟี้ยง งัวตื่นไฟ งัวตื่นไฟ งัวตื่นไฟครับเพิ่นจูดเฟืองแล้วเพิ่นสิเฮ็ด นาปรัง รอบปีของ2563 ไป ไป ไปไป อยู่หั่นแหละ มันบ่ไปไสนี่ มันหาลูกมันอยู่พี้ บ่ต้องไป ไผ มันบ่ไปไสล่ะ มันอยู่นี่แหละ มันสิย่างไปหากินน้ำ มันสิไปพุ้น เด็กน้อยย้านงัว อยู่หั่นละ อยู่หั่นละ ไป ไป มา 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 มาพี้ มาพี้ ฮะ มาพี้ ย่างมาข้างหลังมันพี้ ตายอยู่หั่นละ ตายบ่ต้องย่าง อยู่หั่นละ ให้มันงัวผ่านไปก่อนจั่งมา งัวมันบ่ไปดอก มาหากินอยู่แถวนี้ นี่ครับ งัวน้อยได้ 1 อาทิตย์แล้ว ไป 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 นางน้อย มา บ่ต้องย่างไป มาอยู่หั่นล่ะ ย่างมาพี้บัดนี้ มา มันบ่ไปแล้ว มันไปหากินน้ำ มันหิวน้ำ เนี่ย เอ้ย ก็ ไล่งัวกลับบ้านครับ มันหิวน้ำแล้ว คนเลี้ยงงัวก็หิว คนเลี้ยงงัวบ่เอาน้ำมา ปั่นจักรยานแฮงโพด <laughs> พุ้น มันแล่นทันมันบ่ เห็นบ่ มันสิย่างเป็นจั่งใดพุ้น มันแล่นเป็น นั่นเด้ เห็นบ่นั่น ตัวท้องน้อยๆ ฮะ บ่ นอนตักเลยมา <laughs> ทุกมื้อมันนอนตักได้บ่นี่บ่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย <coughs> ไปเนี่ย เมียตัวขาว
เขาก็มัว
เมียตัวขาว
มันเป็นแม่อีหูเนี่ย เพราะเขามันยาวกว่าหมูแม่ มันเป็นแม่อีหูอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้มันศีรษะเป็นไผ
หาน้ำบ่พอ มันหิวน้ำ
หาหนังบ่พอ
น้ำใส่น้ำซ้ำนั้นไม่สิกินได้เพราะอืด
ตัวแล้วแม่
เฮ้อ
ถ้ากินบ่ค่อยจ้า
มันเดี๋ยวว่าเอามาหยอดตาบ่เถอะล่ะ ไปไปขึ้นไปขึ้นไป หืม โอ้ <laughs> งัวสะดุดหยดหยดหยดได้หยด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  มามา มาหยุด หยุด อย่าเสียกัน มันยางยากนี่นี่ ไป ไปไป งัวสงสัยสิหิวน้ำจัด ยางหุ่นนั่ง หาวแล้วงัวมันสดชื่น ไปไป <laughs> งัวหาวงัวหาว จักหน้อยนี่แหล้ว